ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับ ทุกท่านนะครับผมวันนี้วันที่ 4นะครับที่4เมษายนเนาะ นะครับวันนี้ควานโก้ก็ได้ รับ ความอนุเคราะห์นะครับหรือว่า จาก ควานจอยนะครับเป็นสะพานบุญนะครับเนาะส่งข่าว นะครับให้ไปรับหญ้านะครับจากคุณพ่อ สมภพนะครับผมซึ่งท่านก็ได้จากเราไปแล้วนะครับเนาะที่ได้รับข่าวมานะครับ แต่ท่านก็ได้เลี้ยง อาหารเลี้ยงช้างนะครับผมซึ่งเป็นหญ้า นะครับเชือกละ ที่ได้มาก็เชือกละ40มัดนะครับผมนะควานโก้ก็ได้มา80มัดนะครับซึ่งยังไม่ให้ถึงคิวตัวเองนะครับผมนะครับแต่ควานจอยก็สละ ของตัวเองนะครับให้ควานโก้ก่อนนะครับในเที่ยวนี้ นะครับถ้าเที่ยวหน้ามีก็ ท่านก็ค่อยจะเอานะครับเที่ยวนี้ คือกลัวไม่มีเที่ยวหน้านะครับกลัวจะ หญ้าจะยังไม่มีนะครับก็เลยเที่ยวนี้ก็เลยส่งข่าวนะครับทางไลน์ให้ควานโก้ก็ไม่ได้ส่งข่าวนะครับได้เล่นลงทางเฟซลงโพสต์นะครับก็เลยทักเข้าไปนะครับเพื่อขอความอนุเคราะห์นะครับควานจอยก็เลยสละสิทธิ์ของตัวเองนะครับ ให้กับน้องรุ่งเรืองนะครับน้องรุ่งเรืองกับคุณยายบุญมีนะครับ2สิทธิ์นะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ควานจอยนะครับ คราวนี้น้องเรืองก็คงจะได้กินหญ้า นิ่มๆปากนะครับขอบคุณนะครับก็ขอให้บุญบารมีทางนี้นะครับไปถึงคุณพ่อสมภพด้วยนะครับผมนะครับและครอบครัว นะครับให้พบเจอ ให้ท่านได้เป็นเทวดานะครับอยู่บนฟ้าแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ให้ครอบครัวของท่านนะครับนะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ ผิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ นี่เราก็จะ เอา ไม่ใช่ดิให้คุณพ่อสมภพได้เป็นเทวดาอยู่บนฟ้านะครับผมท่านได้จากเราไปแล้ว นะครับ นี่ครับอันนี้รุ่งเรืองนะครับได้กินแล้วเด้อคุณพ่อจ๋านะครับหญ้าของท่านที่ เติมเข้ามาให้นะครับควานโก้วันนี้ก็วิ่งไปรอ นะครับซึ่งได้ประสานงานนะครับจากคุณพี่เอื้องฟ้านะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ ประสานไปทางควานจอยนะครับผมให้ควานโก้ได้แล้วแม่พรนะครับแม่พรอีกหนึ่งท่านนะครับผมนะครับ ซึ่งท่านก็ได้สำรวจตรวจตราว่ามีตรงไหนอะไรยังไงนะครับท่านก็จะแจ้งนะเข้ามาเราก็ มีหน้าที่ไปลงทะเบียนเอาไว้นะครับนะเพื่อนน้องช้างของเรา นะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนมากจะได้นะครับ ผมนะครับ ถ้าลงทะเบียนเอาไว้นะครับหญ้าอ่อนๆเขียวๆแล้วนะครับ จากคุณพ่อสมภพ นะครับ ขอให้บารมีหนุนนำท่านนะครับ ถึงท่านจะจากเราไปแล้วนะครับ ขอให้ท่านได้ไป พบภูมิที่ดีนะครับ ผมนะครับให้สมกับที่ท่านได้รักช้างนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นคำโตเลยนะครับ คุณยาย น่าจะนิ่มปากอย่างแรงนะครับ นี่ กินแล้วได้กินแล้วครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ครอบครัวนะครับ คุณพ่อสมภพอย่างสูงนะครับ ที่เมตตา นะครับชาวช้าง นะครับ คุณแม่ท่านไหนนะครับ อยากจะเมตตาหรือว่า อยากจะช่วยช้างฝั่งนี้นะครับ ผมมีอยู่10เชือกนะครับ13เชือกแล้วนะครับ ผม นะครับ คุณแม่ท่านไหนนะครับ อยากจะ ให้ควานโก้นะครับ เป็นสะพานบุญให้นะครับ ในฝั่งนี้นะครับ ผมนะครับ ควานโก้ก็พร้อมนะครับที่จะ ทำนะครับ ผมเพราะว่าอยากให้ อย่างวันนี้นะครับควานโก้ก็ เช็คดู ให้แม่ควานเช็คดูเฟซดูอะไรตลอดนะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีการ ให้หญ้านะครับอย่างคุณแม่พรก็จะเช็คตลอดนะครับ ก็จะส่งข่าวนะครับ เราก็จะได้ลงทะเบียนกันนะครับ ส่วนช้างอีก10กว่าเชือกนี้นะครับ ยังไม่มีนะครับคุณแม่นะครับ คุณแม่ท่านไหนนะครับ อยากจะเมตตานะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ผมเนาะวันนี้ก็ได้กินแล้วนะครับ ควานโก้ก็ดีใจครับวันนี้ สมกับความ สมกับการรอคอยนะครับเนาะควานโก้ก็ไปรอตั้งแต่เที่ยงนะครับ ส่วนควานจอยก็กลับมาจากศรีสะเกษก็ บ่าย 2นะครับ ผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็รอด้วยความหวังนะครับ ผมน่าจะได้กินหญ้าก็ได้กินแล้วนะครับ ผม ครับขอบพระคุณนะครับ ครอบครัวคุณพ่อสมภพนะครับ <coughs> กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ผม ครับผมวันนี้ก็ได้กินแล้วนะครับหญ้านะครับ คุณแม่จ๋าคุณพ่อสมภพนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ก็ขอให้ บุญกุศลครั้งนี้ไปถึงคุณพ่อด้วยนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือช้าง นะครับ คุณยาย ก็ได้กินแล้วนะครับ ผม สองสาวของเรานะครับนะได้กินหญ้าอ่อนๆนะครับทิ่มปากดูสักครั้งสักทีว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับ ทำตาเคลิ้มเลยครับได้กินหญ้าอ่อนนี่ได้ทำตาเคลิ้มเลย นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณควานจอยนะครับขอบคุณควานจอยคุณแม่พรนะครับผม นะครับพี่เอื้องฟ้านะครับนะที่คอย บอกนะครับ บางครั้งพ่อควานก็ยุ่งอยู่กับ ไอ้ ถมที่เตรียมที่จะทำ โรงช้างนะครับบ้านช้างนะครับผม นะครับ ตอนนี้เสาก็ยังไม่ครบหรอกครับผมเนาะมีคุณแม่ใจบุญใจดีทั้งไหน พอที่จะช่วยเหลือน้องรุ่งเรืองได้ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมตอนนี้สับปะรดก็หมดแล้วนะครับสับปะรดก็หมดอีกแล้วนะครับ พอจะได้นู่นหน่อยอันนี้ก็หมดพอจะได้นี่หน่อยไอ้นู่นก็หมดนะครับ อ่ะยังไงก็ คุณแม่หลายๆท่านนะครับคนละเล็กละน้อยนะครับน้องช้างเราต้องรอดนะครับ ต้องรอดแน่นอนนะครับผม นะครับ ขอบคุณนะครับ